อืมครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ นาฬิกา Casio G-SHOCK รุ่น GA หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซี อาร์ ขีดสอง ADR นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเดิมๆแล้วกรอบสายนะครับ มันจะเป็นสีน้ำเงินเจลลี่นะครับผม อันนี้ก็สภาพใหม่มากนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมนำมาใช้ก็คือเป็นกรอบสายคัสตอมนะครับ งานของป๋าเอนะครับผมในห้อง G-SHOCK Modify นะครับ สายและกรอบเป็นงานฉีดใสนะครับ ใสแล้วก็ย้อมเป็นสีดำนะครับ ทำการสกรีนลายนะครับ กรอบจะลงฟอนต์สีเหลืองนะครับผม รัดสายก็เป็นใสนะครับ แล้วก็สกรีนลายนะครับ ส่วนตะขอนี่เป็นสีไทเทเนียมนะครับผม ส่วนหน้าปัดก็ตามสไตล์ของตระกูล ซี อาร์ นะครับผม จะมีเข็มส้มนะครับ ที่เป็นสีสันของตระกูลนี้นะครับผม ครับก็ทดสอบไฟนะครับ ไฟเป็นสีออกส้มนะครับ ปกติของ จี เอ ร้อยและ จี เอ ร้อยสิบ นะครับ ส่วนประกอบของเรือนนี้จะมีกระป๋องเหล็กนะครับ กล่องนะครับ กล่องกระดาษ คู่มือเล่มหนามากครับ แล้วก็เป็น G-SHOCK นะครับ แผ่น G-SHOCK อันนี้แล้วก็เป็นที่วางนาฬิกานะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบรีวิวนะครับ อืม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ งานฉีดเนี่ยครับ สายมันจะแข็งๆนิดหนึ่งนะครับผม แต่ก็ค่อนข้างคุณภาพดีนะครับสำหรับชุดนี้ ใส่แล้วไม่รู้สึกไม่เจ็บนะครับผม โอเคครับ จบรีวิวเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม